ใส่คำว่าถูกเข้าไปด้วยนะครับ นั่นก็คือแปลว่ากระทงถูกทำนะครับ กระทงเนี่ยมนุษย์ต้องทำขึ้นมา เพื่อไม่เสียเวลานะครับนะอาจารย์เสกสรรก็ได้ให้คำแนะนำมานะครับว่าไม่ต้องเกริ่นได้เยอะแยะนะครับนะให้นานเสียเวลาเข้าในเนื้อเรื่องเลยครับหน้าที่ หกสิบ นะครับ หน้าที่ หกสิบ นี้นะครับขอบอกว่าให้ draw picture of your กระทงนะครับ draw แปลว่าวาดรูปนะครับ draw a picture โทษทีครับ draw picture ก็คือวาดรูป วาดรูปอะไรครับ วาดรูปกระทงของคุณนะครับ of your กระทง เพราะฉะนั้นคุณครูอภินันท์ก็นะครับได้นะครับอัปโหลดกระทงมาจาก YouTube ซึ่งไม่มีลิขสิทธิ์เขียนไว้นะครับนะ ว่าเป็นของใครอย่างไรก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ให้นักเรียนวาดแล้วก็ระบายสีนะครับ แล้วก็เขียนว่านี่คือกระทงของฉันนะครับ This is my กระทง แล้วคำสั่งข้อต่อไปนะครับ เลยบอกว่า complete the puzzle นะครับ complete แปลว่าทำให้สมบูรณ์นะครับ the puzzle puzzle นะครับ puzzle แปลว่าปริศนานะครับ หรือคำถาม use โดยการใช้ the story from student book นะครับ ก็ให้ใช้เนื้อเรื่องนะครับจากหนังสือที่เป็นส่วนของตำราเรียนนะครับ student book ในหน้าที่ หกสิบสอง นะครับ คุณครูก็ไม่ได้โหลดเอาหน้าที่ หกสิบสอง มา แต่ว่าก็ไม่สำคัญนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำได้อยู่ในหน้านี้นะครับ complete the puzzle นะครับ ก็คือทำปริศนาให้สมบูรณ์นะครับ นี่คือคำแปล across นะครับ เป็นแนวขวางหรือแนวนอนนะครับนะ across นะครับ ข้อที่หนึ่งคุณครูพี่นันก็เฉลยให้แล้วนะครับ ตรงนี้ข้อหนึ่งจุดๆๆนี้ให้ลูกเติมว่าลอยกระทงเข้าไปนะครับลอยกระทง is in November ก็แปลว่านะครับ ประเพณีลอยกระทงนะครับ จะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับ is แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ เราจะแปลตรงๆว่าออยู่ในเดือนพฤศจิกายนก็ได้นะครับ แต่คุณครูแปลให้กระกระชับใจความยิ่งขึ้นก็เลยแปลว่าลอยกระทงจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับ The กระทง are made of นะครับ The กระทง are made of verb to be ตามด้วยกริยาช่องสามเป็นประโยคอะไรครับลูก verb to be ตามด้วยกริยาช่องสามนะขอทวนนิดหนึ่งนะครับลูกนะ ใครตอบได้บ้างครับ เป็นประโยคอะไรนะครับ เป็นประโยค passive voice นะครับ ประธานบวกด้วย verb to be บวกด้วยกริยาช่อง สาม เมื่อไหร่นะครับ เป็นประโยค passive voice นะครับ นักเรียนจำประโยคโครงสร้างประโยคให้ได้นะครับ คือประธานบวก verb to be นะครับ บวก verb ช่อง สาม เป็น passive voice เวลาแปล ให้ใส่คำว่าถูกก็ไปด้วยนะครับ นั่นก็คือแปลว่ากระทงถูกทำนะครับ กระทงเนี่ยมนุษย์ต้องทำขึ้นมานะครับ ภาษาอังกฤษก็เลยใช้สำนวนว่ากระทงถูกทำแต่เวลาเราแปลเราก็แปลว่ากระทงทำมาจาก ใบตองนะครับ ไม่ต้องไปแปลว่ากระทงถูกทำมาจากใบตองมันมันเป็นสำนวนของของภาษาอังกฤษนะครับ ใบตองก็คือนะครับ banana leaves นะครับ หลายใบนะครับนะ L E A V E S นะครับ ใบเดียวทำไม่พอแน่นอน ครับ We float นะครับ พวกเราลอยกระทงในในอะไรครับ ในแม่น้ำครับ rivers นะครับ หรือจะเติม s ก็ได้นะครับ or the canals ในลำคลอง แต่ในที่นี้ไม่เติม s เพราะมันเป็นอย่างนี้ครับ ให้ลูกเอาคำว่า river มาใส่เข้าไปตรงนี้ครับผม นี่นะครับ river ซึ่งมันเป็นช่องที่เติม s ไม่ได้นะครับ นี่คุณครูเขียนกับเมาส์นะครับลูกนะเหมือนเด็กป .หนึ่ง หรือเด็กอนุบาลเขียนนะครับ อ่านไม่ค่อยออก เพราะว่าเขียนยากนะครับ เขียนกับเมาส์เนี่ย นะ อาจารย์เสกสรรแนะนำให้เขียนเอาปากกา แต่โน้ตบุ๊กของคุณครูเขียนปากกาไม่ได้นะครับนะ <laughs> เพราะเขียนในหน้าจอไม่ได้นะครับโน้ตบุ๊กเนี่ย อ่ะต่อครับเมื่อกี้ข้อไหนแล้วข้อสองข้อสามครับ We float กระทง in the river or the canal นะครับ ก็คือเราลอยกระทงในแม่น้ำหรือลำคลองนะครับ นี่นะครับคำแปลลูกนะ นี่คำแปลของข้อสองนะครับ พวกเราลอยกระทงในแม่น้ำหรือลำคลองนะครับ ต่อไปแนวแนวแนวตั้งนะครับ down นะครับ down นี่แปลว่าลงหรือแปลแนวตั้งนะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาเติมกันตรงนี้นะครับเนี่ยแนวตั้งอย่างนี้นะครับ นี่เป็นของหน้าที่หกสิบเอ็ดนะครับนะ คุณครูก็เอามาอาสอนอยู่ในหน้าเดียวกันเลย เพราะมันต่อเนื่องกันและกันนะครับ พวกเรานะครับ give thanks นะครับ give แปลว่าให้ thanks แปลว่าขอบคุณ give thanks ก็แปลว่าทำการขอขมานะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ give thanks ถ้า forgive เนี่ยทำการขอขมา give thanks นี่ give thanks ไม่ได้แปลว่าทำการขอขมานะครับ ขอไปด้วยต้องแปลว่า ทำการขอบคุณนะครับนะ นะ ต้องทำการขอบคุณนะครับนะทำการขอบคุณนี่แปลเป็นไทยอย่างไรให้สวยดีนักเรียนไหนคุณครูก็ใช้สำนวนภาษาไม่ค่อยถูกนะครับ พวกเราทำการขอบคุณก็คือพวกเรา ก็ทำการขอบคุณนะครับ คือรู้เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้สำนึกใน ในในในคุณของพระแม่ธรณีว่างั้นเถอะนะ แต่เอาเป็นว่าคุณครูใช้สำนวนว่าพวกเราทำการขอบคุณก็แล้วกันนะครับนะ Give thanks นะตัวนี้นะครับ to the goddess นะครับ the goddess of water แปลว่าพระแม่คงคานะลูกนะ The goddess of water นะครับ ขอทักทายท่านผู้ชมนะครับนะที่เข้ามาชมสตรีมสดจากช่อง krunan channel นะครับ เขียนคอมเมนต์มาบ้างก็ดีนะครับผมนะจะได้ทักทายกันคุยกัน ข้อที่ ห้า ครับไปต่อครับ It is a popular festival นะครับ festival แปลว่าประเพณีนะครับ popular แปลว่าเป็นที่รู้จักหรือมีชื่อเสียงนะครับ หรือเป็นที่นิยมนะครับ It is นะครับมันคือนะครับนะแปลว่ามันคือ ประเพณีที่นี้เป็นที่นิยม ส่วนข้อ หก ข้อสุดท้ายนะครับ we put flower นะครับ เราใส่ดอกไม้ต่างๆนะครับ หลายชนิดเติม s นะครับ เข้าไปใส่ candles นะครับ เติม s ใส่เทียนลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ joss stick นะครับ แปลว่าธูปนะครับ ใส่ธูปปักธูปลงไปในกระทง แล้วก็ใส่อะไรอีกครับ ใส่เหรียญบาทนะครับ เหรียญสิบ เหรียญห้าอะไรลงไปในกระทงนะครับ ก็เลยเอาคำศัพท์เหล่านี้นะครับ มาเติมลงใน puzzle นะครับ puzzle นะครับ puzzle เพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ ลายมือครูอภินันท์เหมือนกับเด็กอนุบาลนะครับ F E S T I V A L นะครับ festival แปลว่าประเพณี L O Y นะครับลอย K R A T H O N G กระทงนะครับลอยกระทง เดี๋ยวต้องอ่านให้ฟังนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนอ่านไม่ออก B A N A นะครับ banana L E A V E S นะครับ leaf ใบไม้หลายใบก็คือใบตองหลายใบ W A T R water นะครับ แปลว่าน้ำนะครับ R I V E R river นะครับ แปลว่าแม่น้ำ C A N นะครับ D L E S นะครับ อ่านว่า candles แปลว่าเทียน นะครับ คุณครูก็เลยเอาหน้า หกสิบเอ็ด เนี่ยมาทำให้เลยนะครับ โดยเอาข้อความตรงนี้นะครับนะ แนวตั้งแนวนอนนี่แหละ banana leaf river นะครับ ตัวสีฟ้าเนี่ย water festival candle เนี่ยมาเติมลงไป เพราะฉะนั้นหน้า หกสิบ และ หกสิบเอ็ด ก็ต่อเนื่องมาด้วยกันดังนี้นะครับ คุณครูอภินันท์ก็เอามาเฉลยสรุปรวมลงในหน้านี้เลยนะครับ งั้นก็ไปเจอกันในหน้าที่ หกสิบสอง ต่อครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,